ให้ให้หนูกับผู้กันอะ เซ็นสัญญา เป็นใส่ในสัญญาก็คือระบุว่าหนูอะรับเงินมาหนึ่งแสน ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ห้าครั้งให้ครบหนึ่งแสน ตาม ทั้งผู้กันแล้วก็หนูก็เลยรับเงินมาแล้วเมื่อคืนเขามาบังคับให้หนูเซ็นสัญญา ซึ่ง หนูก็หนูก็ยังถามเขาว่าหนูอะอยู่ในความดูแลของบอส แบบเนี้ยบอสเขาน่าจะไม่โอเคเพราะ หนูก็เลย หนูก็เลยต้องจำยอมที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ให้หนูคืนเงินหนูรับเงินเขามาแล้ว
แมงปอถูกบังคับให้เซ็นสัญญาเป็นเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อบอสณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสระไกรศีลระบุข้อความว่าฟังแมงปอหน่อยครับ เมื่อคืนถูกบังคับให้เซ็น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหนูจะมาละ อยากหนูจะมาเล่าระบายความรู้สึก สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูให้ทุกคนฟัง คือวันศุกร์ที่แล้วหนูกับผู้กันอะรับงานแล้วก็ เป็นไรเป็นงานของแม่เฟิร์นให้ไปไลฟ์ที่คลินิกกังนัม ซึ่งหนูอะ พอเสร็จงานอะแม่เฟิร์นก็ให้เงินหนู กับผู้กันคนละหนึ่งแสนบาท โดยที่ไม่ได้แจ้งว่าเงินตรงนั้นคือคือเงินอะไรก็คือเขา เขาก็เหมือนแบบ ให้หนูก็คิดว่าเขาให้ให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนแบบที่หนูทำยอดขายได้เขาก็เลยให้หนูมาหนึ่งแสน แบบเพิ่มพิเศษจากค่าตัว แล้วพอมาเมื่อคืนหนูมาถ่ายรายการของพี่มดดำ ซึ่งเป็นเป็นงานของของแม่เฟิร์น แม่เฟิร์นก็ ให้ให้หนูกับผู้กันอะ เซ็นสัญญา เป็นใส่ในสัญญาก็คือระบุว่าหนูอะรับเงินมาหนึ่งแสน ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ห้าครั้งให้ครบหนึ่งแสน ตามเรทค่าตัวของหนูขั้นตะอันเก่า แล้วทีนี้ หนูก็เลยถามเขาว่าวันนั้นอะเขาไม่ได้แจ้งหนูตอนที่หนูรับเงินอะเพราะถ้าวันนั้นอะ หนูรู้ว่าเงินเงินหนึ่งแสนเป็นเงินการเป็นการจ้างงานล่วงหน้า หนูก็จะไม่รับ แล้วก็ หนูอะคิดว่ามันคือรางวัลที่หนูขายของได้ เพราะว่าเวลาปกติแล้ว เวลาหนูไปไลฟ์บางที่หลาย ๆ ที่ที่หนูขายของได้เขาก็จะมีของขวัญให้หนู หนูก็เลยคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่าจ้างล่วงหน้า หนูคิดว่าเป็นเงินกันทั้งคู่ ทั้งผู้กันแล้วก็หนู ก็เลยรับเงินมา แล้วเมื่อคืนเขามาบังคับให้หนูเซ็นสัญญา ซึ่งหนูก็หนูก็ยังถามเขาว่าหนูอะอยู่ในความดูแลของบอส แบบเนี้ยบอสเขาน่าจะไม่โอเค เพราะว่าอยู่ดีๆอะไปเพิ่มเหมือนแบบเพราะหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ห้าไอ้เงิน ไอ้เงินหนึ่งแสนมันคือการจ้างห้าไลฟ์เพราะวันที่เขาให้หนูไม่ได้มีการบอกหรือกล่าว หรือบอกอะไรหนูเลยสักคำเกี่ยวกับการว่างจ้างงานล่วงหน้า หนูก็เลยรับเงิน เพราะว่าหนูคิดว่าตรงนั้นอะคือเงินรางวัลพิเศษที่เขาให้หนู แล้วเมื่อคืนอะเขาก็บอกว่าเขาอะคุยกับบอสเรียบร้อยแล้ว หนูก็เลย หนูก็เลยต้องจำยอมที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่ให้หนูคืนเงิน หนูรับเงินเขามาแล้ว แล้วเมื่อเช้าบอสก็โทรมาหาหนู แล้วก็ถามหนูว่าทำไมอยู่ดีๆตารางงานเพิ่ม แล้วหนูก็เลยเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย ว่าว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลยก่อนหน้านี้ เรื่องเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้น หนูก็เลย หนูก็เลยตกใจแล้วก็ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าตอนนี้ ทุกคนก็รู้ว่าหนูอยู่ในความดูแลของบอส ทุกงานหรือว่า การจัดตารางอะไรอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของบอสหมด แล้วเมื่อคืนอ่ะ หนูก็โดนบังโดนบังคับกันทั้งคู่ให้เซ็นสัญญา เพราะว่าด้วยความที่เขาบอกว่าเขาคุยกับบอสแล้ว หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วหนูจะคืนเงินก็ไม่ได้ หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วหนูก็เมื่อคืนหนูก็ไม่สบายใจ แล้วก็เลยตอนเช้ามาบอสก็โทรมาหาหนูแล้วก็ถามหนูค่ะ
ทั้งนี้ครับเพจอีมอยร้อยแปด วี หนึ่งครับได้สรุปใจความให้ว่าบอสณวัฒน์ฟังแมงปอหน่อยครับเมื่อคืนถูกบังคับให้เซ็นแมงปอกับผู้กันรับงานให้ไปไร้คลินิกแม่จุดจุดจุดเมื่อวันศุกร์หลังจบงานแม่ให้เงินคนละ หนึ่งแสน บาทโดยไม่ได้บอกว่าเงินนั้นเป็นค่าอะไรหนูก็เลยคิดว่าเป็นเงินพิเศษที่ทำยอดขายได้ต่อมาเมื่อคืนแม่จุดจุดจุดให้เซ็นสัญญาในสัญญาระบุหนูรับเงินมา หนึ่งแสน ต้องไปไลฟ์กับเขาห้าครั้งซึ่งวันที่เขาให้เงินเขาไม่ได้แจ้งเพราะถ้าหนูรู้ว่าเป็นการจ้างงานล่วงหน้าหนูก็คงไม่รับเงินเขาบังคับให้หนูเซ็นสัญญาแล้วหนูก็บอกหนูอยู่ในความดูแลของบอสณวัฒน์บอสน่าจะไม่โอเคเขาก็บอกว่าเขาคุยกับบอสเรียบร้อยแล้วหนูก็เลยยอมเซ็นสัญญาเพราะเขาไม่ให้พวกหนูคืนเงินตอนเช้าบอสโทรมาหาถามว่าทำไมตารางงานเพิ่มบอสบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยยังไม่ได้คุยกับใครเลยตอนนี้หนูอยู่ในความดูแลของบอสจำไว้นะคะผู้ของฟรีไม่มีในโลกพี่หนุ่มกล่าว